ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ລົດໃໝ່ມາແລ້ວ ລົດໃໝ່ມາແລ້ວເນາະ.
ເປັນໄງ?
ຢາກໄດ້ນຳເດີຫວາ?
ຢາກໄດ້ບໍ່?
ຢາກໄດ້ນະ.
ເປັນໜີ້ຄືຂ້ອຍນີ້ໄດ້ແນ່ນອນ.
ຮະ?
ເປັນໜີ້ຄືຂ້ອຍໄດ້ແນ່ນອນ.
ເປັນໜີ້ກໍໄດ້ຄືກັນ ຄັນຢາກໄດ້ຄືກັນເດ້ນີ້ກະ.
ເອົາແມ່ ເປັນໜີ້ແມ່.
ຮະ? ບໍ່ດອກ ຕອນນີ້ເສຄືນກວ່າເນາະ.
ເປັນໜີ້ນຳກັນ.
ເສຄືນກ່ອນວ່ານີ້ກະ. ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ. ນ້ອງເອີຍເນາະ. ລົດໃໝ່ມາແລ້ວ ລົດໃໝ່ມາແລ້ວເນາະ. ໂອ້ ສະບາຍດີເດີ ທາງນີ້ເນາະ ສະບາຍດີ ສະບາຍດີເນາະ. ໂອ້ ເນາະ. ໂອ້ຍ ສະບາຍດີເດີ ບ່າວສາລີ ອຸທຸມພອນ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂດຍ ໂດຍ ເອົາ ສະບາຍດີເດີ ທາງບ່າວຈິດ ພີ່ນ້ອງເນາະ.
ເປັນໄງ?
ຢາກໄດ້ນຳເດີຫວາ?
ຢາກໄດ້ບໍ່?
ຢາກໄດ້ນະ.
ເປັນໜີ້ຄືຂ້ອຍນີ້ໄດ້ແນ່ນອນ.
ຮະ?
ເປັນໜີ້ຄືຂ້ອຍໄດ້ແນ່ນອນ.
ເປັນໜີ້ກໍໄດ້ຄືກັນ ຄັນຢາກໄດ້ຄືກັນເດ້ນີ້ກະ.
ເອົາແມ່ ເປັນໜີ້ແມ່.
ຮະ? ບໍ່ດອກ ຕອນນີ້ເສຄືນກວ່າເນາະ.
ເປັນໜີ້ນຳກັນ.
ເສຄືນກ່ອນວ່ານີ້ກະ. ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ.
ຕິດເບິດຢູ່
ໂອ້ຍເນາະ.
ລ້າງ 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 ເອົາໄປແລ້ວ.
ລ້າງ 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 ລ້າງ.
ເນາະ ເຂົ້າກັນຢູ່ເນາະ.
ສຳລັບໃໝ່ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເດີ ແລ້ວ ແລ້ວເນາະ. ດຽວເຮົາເບິ່ງຂ້າງຫຼັງຂ້າງໜ້າກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ ແລ້ວ ແລ້ວເນາະ. ສະບາຍດີເດີທາງສາມີນາພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ອໍ ເບິ່ງທະບຽນລົດກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຂັບມ່ວນຜູ້ໃດນະ?
ຂັບມ່ວນອີກເນາະ ຂັບມ່ວນອີກພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຂັບມ່ວນອີກຕິ.
ອໍ ເລກອອກມື້ນີ້ເນາະ ເບິ່ງເດີພີ່ນ້ອງເດີ ເລກເດີພີ່ນ້ອງ.
ແຫກໝານ ແຫກໝານເດ້
ແຫກໝານ. ລູກຊາຍຫຼືລູກສາວນີ້ ສາມີນາ?
ລູກສາວເດ້.
ລູກສາວບໍ່? ອໍ ເຈົ້າ ໄດ້ ແລ້ວພີ່ນ້ອງເນາະ. ເນາະ ລົດໃໝ່. ເຈົ້າ ຄຳມ່ວນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ງາມແລ້ວເນາະ.
กก564พี่น้องเอ้ย มีรถบ่าวจิตอุทุมพรเนาะ ตัว ถ้าว่าทะเบียนนี้มาน่ะแม่นบ่าวจิตอุทุมพรเด้อพี่น้องเด้อ
แน่นอนก็ได้นะไปกันมาเสร็จเนาะ
แม่นแม่น คำมวล ครับคำมวล แม่น <laughs> อันนี้คำมวลพี่น้องครับไปครับมาคำมวลเนาะอ๋อลมพี่น้องเอ้ย ตกไฟพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดทุกผู้ทุกคนพี่น้องเอ้ยเนาะลม เจ้า คักแล้วคักแล้วเนาะทางวอจิต
เหยียบของนาวนะพี่น้อง
เหยียบบักนาวพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวน้าก็มาแตกได้กี่วะ
ไปขึ้นเหยียบให้ มาให้บางแกขึ้นเหยียบให้ บ่เคยเหยียบไปบ่เคย
แก้
ข่อยนะ
<laughs> แข็งว่ะ
แก้มาจาก
<laughs> เคยจะเกมบักนาวเนาะมันก็เหยียบ
เคยแต่แก้บางนาวข่อยนะบ่เคยเหยียบ
นาวอ่ะ
<laughs>
คันแก้ คันแก้น่ะข่อยเคยแก้
เด้อเด้อ
แม่น
ว่า เอาสาวเป็นเบรก บ่ว่าสาวเป็นเบรกเนาะ
ได้เต็มคันเร่งแล้วบ่
<laughs>
มาจากกูกับนี่กันนี่เนาะ ใช้ว่าตั้งเนี่ย
เฮ้ย
โอ้ยตัวบ่ตานี่แว่เฮือน
อื
คือว่าต้ามาก่อนเลยเ
ม
แต่แว่เฮือน
ดือนมาจัก บอกได้จ้ะบอกได้ โอ้ แต่จะแก้
โอเค โอเค
ได้
พอ
คนมาไปนั่งเหยียบของน้าเลย
แม่นเนาะคำคูณแล้วคำคูณ
ปีบ่ ปีสิ
บ่เหลือ
เอาเหลือเนาะ เอาแม่นเพราะว่าพูดได้บัตรเฮาบอลเบิดแล้วขึ้นสวรรค์มาเดียวก็ได้
เด้อเนาะ
มันมีบอลแบบตรงนี้เด้ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน แต่สิมาจะพูดแล้วจำนวน
ปิดไฟสัญญาณเลยแทน
ป้ายมันเห็นเลขมันคือกันเนาะ
แทน
ปิดไฟหน่อยเด้อปิดไฟหน่อยเด้อ
คือ แทน ปิดไฟสัญญาณนะ
ปิดไฟสัญญาณแน่บ่แจ๊ ไม่ได้
โดยเนาะโอ้ งามพี่น้องเอ้ยโอ้
ได้ฮะโอเคอยู่บ่
<laughs>
เป็นเจ้าเป็นจอมเลยเนาะมิแต่ร่ำแต่รวยเฮ้ย หาเงินหาข้ามให้ไล่บัดนี้เด้อ ข้ามคูณแดดมาเพื่อนชาติแดด
เจ้าหาเงินได้
ฮะ
เจ้าหาเงินได้
เออเจ้าหา
หาเงิน
เออเจ้าหา
เฮ้ยพ่อมาดีพ่อ
หลายคันกัน
ได้บ่งามอยู่บ่
ประมาณนี้แหละ คนงามเลยรถ
แต่เงินนี่แหละเนาะพ่อเนาะเงินนี่แหละมันบ่งามว่าซั่น
ใจไปแล้ว ใจรถ หาไปแล้ว
ดูมันไหนเนาะ
เออ
แล้ว
สีเคยพี่น้องเลย
ได้พ่อ
หน้าคือกันอยู่บ่
มาสู่ท่านกันได้เลย ปิ๊งไปแล้วนี่ มาเท้ามาแล้วเดี๋ยวนี้ไปยังไงเดี๋ยวนี้มา จอยแล้วมาตัวเนาะ
อย่าครับเงินมาหลาย
ไปเนี่ยมันตกตกตกไม่หรอ
ปีนี้ก็ยังได้
โอเคพ่อ บีบแต่ด้วยพ่อเอ้ย นี่
ดูเนาะ
หนักเลยหนักเลย
เออ และครั้งแรกพี่น้องเนาะ
คำคูณคำคูณเนาะ
ได้ก็ดีใจแล้วเนาะ
คักคักคักพี่น้องเนาะ
มาแล้ว
ไปใส่มาใส่กันให้ระมัดระวังเนาะ
ระวังเลยนะ
อืม
ไปมาแล้ว
ขึ้นเรื่องมันนี่
เอาลองเบิ่งนี่ดู ลองเบิ่งนี่เป็นยัง
จับดูนะจะคือนะ
นั่งอยู่แล้ว
นี่
คุณลองขับคุณดูสิได้อยู่บ่
อย่าพา
เออได้จังครับเนาะ
แข็งเนาะอันนี้นะ
โอ้ยมันถ้าได้เปิดใช้งานเนาะอันทั้งเลย
เครื่อง
ต้องติดเครื่อง
ต้องติดเครื่องก่อน
คาเด็กเนาะ
เพราะมันต้องเปิดกันเจติดเครื่องก่อน
กว้างข้างนอกข้างในกันเนาะ
ค่อยสิเป็นขับอยู่ว่าเนาะ ขนาดรถเชลงคนยังขับบ่เป็น
เอ็นมีปัญหาเป็นบ่ได้เนาะค่อยเป็นค่อยไปละพี่น้องเอ้ย
ต้องบอกไว้เครื่องมันบ่อย รถนี้เนาะ
ไอ้พ่อมานี่ดู เบิ่งดูถ้าพ่อนั่งดูบัดนี้
ไม่พอแล้วนั่ง
ดู
เฮ้ย ไป เคยได้นั่งไหมบ่รถลูกชายนี่
ดู
เอาขึ้นมาดูนั่งดู
ได้ โอ้จะเมาเลย
ขึ้นบ่หน้าเมาเลยดิ ขึ้นไปเลย
ท่านได้นั่งยังเมาเลย
เอ๊บ
เฮ้ย
เอ๊บโอ้โห
ขับไปเลยบัดนี้ ขับเลย
โอ้ บีบแต่ด้วยพ่อ บีบแต่ดู
อยู่ไสล่ะวะแต่ล่ะวะ
เห็นบ่แต่น่ะ บีบแกบีบแก คมแห้ง
โอ้ย
เดินเองเนาะ
ลุมพี่
ลุงบ่อยู่นี่บ่
ลุมพี่มันยัง
นี่บ่
คนทางลุมมันยัง
โอ้
ตัวนี้งอนเนาะ
อ่อนกว่าเขาต้องอยู่รุมที่มันจะอ่อนเด้
ตัวนั้นแข็งแล้วว่ะ
เครื่องมันแข็ง อยู่กึกกึกลงไปเหมือนกัน
ไม่อยู่บ่พ่อ
ไม่เฮา
เขาไม่เฮาเนาะ
เขาไม่เฮาอยู่แล้ว
เขาก็ใช่ดอก
ชูเนาะ
ค่อยไปค่อยมา
อย่าใส่หัวกับพ่อเนาะ ค่อยไปค่อยมาอย่าใส่หัวกับพ่อ
หัวตามันมาเลยเนาะ
ตามันทางมาฮอดเนาะ
ลูกสาวมากจัง นั่นผมจุอีหลีรอ
นะครับลูกสาวเนาะคนกันเลย แต่ผู้ใดของกันในที่ว่ามันยังบ่พอกัน
จะได้ลูก
มันตลาดนัด
จะได้ดีใจบ่
เอ๊ะทางกับแม่เด้
ทองแม่ฝันได้วันนี้
หนีลุงลูกได้
ได้เนาะ
ลูกได้แล้วบัดเอื้อน้องลูกหลานมาได้ทุกคนเลย
ไปมาทางไหนก็สะดวกเนาะ
ไปทางไหนมีเวียกมีงานกับใครหรือบ่บัด
แต่แน่เนาะ
เรียนขับรถมัวแล้วว่ะ
โอ้ยหากปีนี้เขาล้อกันเลยเขา
ทำมีอะเนาะ
เขามี
ทำมีแล้วเป็นอย่างมัน
ไปฮอดเชียฮอบที่ฮอบเด่นว่ะ
อัตปือมาแล้วจะชุดเลย อัตปือปากเซ่ไหนวันไหนพี่น้องเนาะ
ชุดชายแดนนะดิ
จะชุด
มันเกินปืน
ผู้บืนพามาอะไรพี่น้อง
จันเนาะ
ไปใจมันไป นิ้วไปไปเนาะไปอยู่
ลองเมาแล้วพี่นางเอ้ยอย่าปิดประตูเลย
เนาะ
ห่วยห่วยเนาะ
ป้าขึ้นนั่งลงว่าป้า ขึ้นนั่งลงขึ้นนั่งลง
นั่งลงนั่งได้อยู่ดอกมาแล้ว รอไปนี้แล้ว
นั่งดูแม่เอ้ย ได้อยู่
ฮะ
แนวมัน
แนวมันแม่
แนวมัน คือนั่นคือบ่คือกัน
บ่คือแหละเบิ่งซ้ายกับเบิ่งขวาเนาะ คือกันนี่นี่
แจกเท่านั้นก็แจก
ได้แล้วแม่ได้แล้ว
บ่ มือสองมันต้องเข้าใจกันรถมือสอง รถคือรถมือหนึ่งไหน
รถมือสองได้ไหม
เขาบอกรถมือสอง เราจะได้มือใส่ก่อนเลยเด้ไม่ได้แล้ว
มันก็ต้องมี
มันก็ต้องมีตรงนี้
มันต้องมีปกตินี่แหละเนาะ
แม่น
แม่นแล้วแม่นแล้ว
รถมือสอง
แม่
คือแต่แม่แม่อะไร ยังรับบ่อยู่
ใส่แบบสะดวกสบายเลย ตอนนั้น
เอา
เครื่องจักร
เบิ่งก็จะ
ເຫັນຕົວແທ້ເດີ ເຫັນຕົວແທ້ເດີ ໂກນບໍ່?
ถ้าเบิ่งโทรศัพท์อันนั้นก็คือโกนปุ่ม
ແບບວ່າເຂົາຈັບນັອດແບບວ່າດຶງລົງມາໃສ່ກັນເດ້ ເປັນຫຍັງ?
ໝາກນາວແມ່ນມອນແມ່ນບໍ່?
ມາກ່ອນໝູ່ເນາະ.
ໂອ້ຍ ລູກນ້ອຍເພິ່ນອີກເດ້ ມີລູກນ້ອຍເນາະ.
ສະບາຍດີເດີ ສະບາຍດີ.
ໂດຍ ສະບາຍດີ. ລ້າງຮຽບຮ້ອຍ
ລ້າງຮຽບຮ້ອຍ ມື້ລ້າງອີກມື້ນີ້
ລ້າງອີກ
ມື້ລ້າງອີກໄດ້ ມື້ນີ້ໄດ້ ແລງກໍລ້າງ ມື້ນີ້ກໍລ້າງອີກ.
ລ້າງຄູ່ມື້ແລ້ວເນາະ ຍັງໃໝ່ເດ້.
ຜູກໃນຄົວບໍ່ ລົດກໍເຕັມຢູ່ ຜູ້ນີ້ດີເນາະ.
ລົມເນາະ.
ມີເຄື່ອງຢູ່ໃນກິນເຕັມຢູ່.
ກຸ້ມນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ເອົາເດີ ບ່າວສາລີເດີ ນີ້ເດີ.
ຂ້ອຍຫຼິ້ນເລກບໍ່ເປັນ.
ບໍ່ຫຼິ້ນແລ້ວ ຊື້ແລ້ວ
ຊື້ບໍ່ເປັນອີກ.
ເອີ ແລ້ວເອີຍ
ບໍ່ເຄີຍຊື້ເລກເດ້.
ອອກລົດໃໝ່ເດ້
ເນາະ.
ນີ້ແຫຼະຕົວເດັດ
ແຕ່ວ່າໝານແທ້ເນາະ. ເອົາ ແລ້ວຈະບອກພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງນະ ພີ່ນ້ອງເດີ ຜູ້ໃດຊື້ເລກເນາະ ບໍ່ໄດ້ໄວ້ຫວຍດອກເນາະ. ໂດຍ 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 ຫັກແລ້ວ ຫັກແລ້ວ.
ມັກຢູ່ເດ້ດຽວນີ້
ນີ້ແຫຼະ
ນີ້ແຫຼະເນາະ.
ເອົາ ເຈົ້າໜ້າໂຕກໍໄດ້ ເຈົ້າໜ້າກໍໄດ້ດອກໂຕກໍໄດ້.
ໂດຍ
ຫາໄປເລື້ອຍໆ.
ເລື້ອຍໆແຫຼະເນາະ ຢາກໄດ້ຢູ່ນີ້.
ໄດ້ ໄດ້ ໄດ້
ຍັງຊິໄດ້ຢູ່ຕິ?
ເນາະ.
ໄດ້ເບິດຄູ່ຄົນ.
ຄິດເບິ່ງວ່າໝູ່ກໍຍັງໄດ້ເດ້.
ໂດຍ
ຄົນໄດ້ທຸກຄົນເນາະ.
ໂດຍ ໂດຍ ເອົາ
ລຸ້ນເບິ່ງຄົນຕໍ່ໄປແມ່ນໃຜບາດນີ້ເນາະ.
ໂດຍ
ບ່າວສາລີບໍ່ ຫຸ່ນຄືໆແທ້.
ສາທຸ ສາທຸ ສາທຸໄດ້ແມ່ເນາະ.
ເຈົ້າວຽດແທ້
ເນາະ ຍັງລໍວຽດແລ້ວຫຼາຍ.
ຮູບໄຫນເຊົ້ານີ້ນະ? ຮູບໄຫນ
ເສຍນອກກັນ
ເຂີນບໍ່?
ໄວ້ເນາະ ຢ່າແບບວ່າມັນນັ່ງຍາກ ມັນເຂົ້ານະ.
ໄວ້ຕິ
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ.
ດີອົກດີໃຈນຳບັດເນາະ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ຮຽບຮ້ອຍ. ມື້ອື່ນນີ້ຜູກແຂນແມ່ນບໍ່?
ເອີ
ໂອ້ ມື້ເຊົ້າເລີຍເນາະ. ຢາງກໍເປັນຢາງໄວລຸ້ນນີ້ຈັກໜ້ອຍ.
ໂອ້ ມັນກໍໃຫ້
ສົມສ່ວນເນາະ.
ໄວລຸ້ນ ໄວລຸ້ນສ້າງໂຕ.
ແມ່ນ
ສົມສ່ວນກັບລົດແນ່.
ໄວລຸ້ນສ້າງໂຕ.
ເອີ ນ້ອງກໍທີ່ແລ້ວ ນ້ອງທີ່ແລ້ວມັນຈັ່ງເຂົ້າຄືແນ່ນະ.
ໂອ້
ແລງນີ້ໃຫ້ໄດ້ບ່ອນລາວຊິຈອດໄວ້ເນາະ.
ຢ້ານເອົາວີໂກ້
ພໍບ່ອນຈອດລົດນະ ຈອດອັນນີ້ແຫຼະ.
ຢ້ານເອົາວີໂກ້ຄໍຍາວໄວ້ໄດ້ເນາະ.
ຕົກຖືກຍັງໄດ້.
ໂອ້ ເພິ່ນມີແຄ່ຢາງກັ້ນຢູ່ເດ້ ເພິ່ນໃຫ້ເດ້ວານນີ້ແຄ່
ເອີ
ແຄ່ພົບເພິ່ນໃຫ້ຮຽບຮ້ອຍເດ້.
เอาแล้วบ่นี่บ่ครับจะเอาได้นี่
แล้วบ่จิตฮอดแล้วบัดนี้เนาะ
ฮอดแล้ว
รับอยู่ว่ามื้อแลงนี่รับอยู่บ่
กะ จังว่าตัวนี้เนาะ ฮอด
รับอยู่ดอกแรงนี่เพราะว่า
รับอยู่บ่ฮอด
เออบ่ฮอดเลยตอนบ่ฮอดพุ่นบ่รับ
เฮาห่วงแน่เนาะเฮาคิดว่าเฮาสิได้หรือบ่ได้เนาะว่าซั่นน่ะนะ แต่ก็เฮาบ่ได้คิดหยังหลายบัดนี้ คิดในเรื่องเงินของเพิ่นแต่ละเดือนบัดนี้พี่น้อง
โอ้ยถ้าพอแล้วเจิมแล้ว
ไปนำ สบายดีสบายดี
โดยสบายดีเด้อเนาะ
คือมาจะได้กินข้าวรถติเลย มาผมกินยังอยู่บ้านรถ
แน่ว่ะ
โอ้ยเดี๋ยวว่าซ่าได้ว่า
บ่ตาพี่น้องเนาะ
อยู่เดี๋ยวนี้นะ
ว่ามื้ออื่นผู้ผูกแขนก็ว่ามื้อนี้ไปถ่ากินข้าวแล้วก็มาแล้วว่า มามันยังอยู่กับบ้าน
หมดแล้วพี่น้องเนาะ มีแต่เว้าแน่แหละ พ่อแม่พี่น้อง FC เนาะ ถ้าหากว่าอยากให้เป็นสะพานบุญเนาะ ในเรื่องการเรื่องงาน ก็ได้เลยพี่น้องก็ได้ ลุยพร้อมลุย
ผมลุยเนาะ
พร้อมลุยพร้อมลุย
น้ำมันนี่พร้อมด้วยเหรอบ่
น้ำมัน
เต็มแล้วบ่เต็มแล้วบ่
ใครอยู่
ใครอยู่เนี่ย
โอ้ย
ฮะเต็มเต็มมื้อนี้
มื้อหน้าเบิด
มื้อหน้าก็สิ หาใหม่
ได้แต่พ่องามบ่
งามอยู่
งามเนาะ
คะแนนว่าครับเป็นคือหมู่ดีใจแล้ว
เดี๋ยวไปลุยรถอยู่เดินบุญ
ไปแล้ว
มาคำกูเก่าได้ป่ะนี่ไหนพี่โรเจนเนี่ยมาคำกูเก่าได้ป่ะนี่
เยี่ยม
ไปเก้าโมง
2 โมงเดือนจัก
เห็นว่าไปก็ว่าไง ไป9 โมงกูแล้วยังมาป่ะนี่
โอ้ยตามหุ่งครับรูปช่างนี่ มาคำงูเป็นหยัง
บ่เป็นหยังเนาะ บ่คือตารถจักรเลยเนาะ
มันไปตามหน้างาน
โดยโดย
ตามหน้างานพี่น้องเอ้ย นั่นดอก
โดยโดย
ตั้งจิตตั้งใจพี่น้องเนาะ
อยู่ไสพี่น้องโอ้ปี
จับเด็กก่อนจับเด็กก่อนไอ้ลูกไหน
ปี27บ่ตะเอายังอยู่24อยู่วะเจ้าฮอด27เลย
เออปี27นั่น
บ่
207
เนาะ
ไหน
เลขทะเบียนมันนี่ ป้ายมันนี่
บอกกล้าว่าเพิ่น อันนี้นะบอกกล้าว่าเพิ่นแต่งโฉมไม่ใช่หรอ บ่แม่นของ บ่แม่นของโรงงานน่ะ เออแต่ว่าของมันอะไรนะบริษัทนะนี่ก็เพิ่นเปลี่ยนกระดางใหม่เพิ่นเปลี่ยนกระดางปีใหม่ โอ้ยลูกชายดิ ทุกคนมาที่ก็ให้ตาคุกมาลงเพิ่น
น้ำตา
รับแรงแท้
โอ้เนาะ
ລູກແມ່ໃໝ່ບໍ່ເນາະ.
ເນາະ ດຽວມື້ແລງຂ້ອຍກໍເລິກເຕີບໜຶ່ງແຫຼະ.
ລ້າງບໍ່?
ເຊັດຊັດໄປແຖວນີ້ເດີ.
ຢ່າໄປເຊັດດຸໄດ໋ ສີຫຼອດໄດ໋.
ເພິ່ນອັນນີ້ໃຫ້ແລ້ວກໍວານນີ້
ນີ້ໃຫ້ແລ້ວ
ຄັດໃຫ້ແລ້ວບໍ່?
ເຈັບເນາະ.
ເພິ່ນນີ້ແຫຼະ.
ເອົາໄດ້ ທຳນີ້ແຫຼະເນາະ.
ໄດ້ໝົດ ໄດ້ໝົດຫຼາຍຢ່າງເນາະ.
ສ່ວນດິນຊາຍນີ້ປົບໄປ ສ່ວນດິນຊາຍນີ້ປົບ ເອົາເຂົ້າມານີ້ໂລດນີ້ ມາແທບເຂົ້າມານີ້ໂລດນີ້ ມາຫອມເຫຼົ້າແລ້ວເນາະ ຈຶບນີ້
ໄປບໍ່ ໄປບໍ່?
ສ່ວນ
ໄປເອົາອາຫານ ຜູ້ໄດ້ຫາບໂຕະຫາບຕັ່ງອີກ ໃຫ້ກິນອີກກ່ອນເນາະ ຂໍຢ້ານໃກ້ເຕົາຊະ.
ອໍ ມັນຊື່ກ່ອນຕິ
ມັນຊື່ກ່ອນ.
ຫາແມ່ ທ່ານໄປໃສ ຫາໄປແມ່.
ເນາະ ກໍໄດ້ແລ້ວເນາະ ອັນນີ້ກ່ອນ
ມານີ້ບໍ່?
ໄດ້ແລ້ວ ໄດ້ແລ້ວ.
ວ່າໄດ້ມີຢ້ານເພິ່ນບໍ່ນີ້ນະ?
ໄດ້ແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ບັດນີ້ກໍໄດ້ລົດ ໄດ້ນີ້ເນາະ
ໄດ້ລົດໄດ້ນີ້ ແມ່ນ ຄັນບໍ່ໄດ້ລົດກໍບໍ່ໄດ້ນີ້ ຄວບຄູ່ກັນໄດ້ນີ້ເນາະ.
ຖືວ່າຕັດສິນໃຈຄັ້ງຍິ່ງໃຫຍ່ຢູ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ແຕ່ວ່າກໍໃຈແຂງເອົາແຫຼະ ຊິພະຍາຍາມພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ລາຄາໄດ້ບໍ່ຈິບໄດ້ ຂ້ອຍກັນໄດ້ຮູ້ໄດ້ນີ້ເນາະ.
ແມ່ນແລ້ວເນາະ 920,000 ປາຍເນາະ ລວມທັງຕົ້ນ
920,000 920,000
20,000 ກວ່າບໍ່?
20,000 ຖ້ວນບໍ່? 920,000 ຖ້ວນ
ເພາະວ່າໂຕລົດນະ
ທັງຕົ້ນທັງດອກພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ລົດ 580,000 ບັດນີ້ດອກເບ້ຍ 330,000 ມັນກໍຕົກຢູ່ 900,000
920,000 ເນາະ.
ໄລຍະເວີຍ ແຕ່ຍັງມັນຈັ່ງແພງ ເພາະວ່າເຮົາ
ເຮົາຖອກໜ້ອຍ
ເຮົາຖອກໜ້ອຍເດ້ ເຮົາຖອກໜ້ອຍຄືກັນເດ້ ຄືວ່າປີ
ເພິ່ນກໍບອກຢູ່ວ່າ ຖ້າວ່າເຈົ້າມີເງິນໃຫ້ 500,000
ວ່າເລື່ອງອັນແຕ່ລະເດືອນນີ້ ເຖິງເຮົາຊິມີເງິນຫຼາຍ ປະມານ 20,000 ເອົາໄວ້ຕໍ່ເດືອນໜ້າ
ເພິ່ນຊິເຮັດແບບນັ້ນເນາະ.
ເພາະວ່າຄັນເຮົາຊິເອົາໄປປູເບິດກະຄັນຫຼາຍກະ ມັນກະໄລ່ຄືເກົ່າໄດ໋ ເກົ່າຄືເກົ່າ.
ເອົາຫາເງິນຫາຄຳຊະເນາະ.
ຕາມເກນນະ
ມັນຈະບໍ່ ມັນເຮົາປານໃດຫັ້ນນະ ຕາມເກນມັນ
ໄດ້ 20,000 ກໍຖອກໝື່ນຊ່ຳເພິ່ນເວົ້ານະ.
ສົມມຸດເພິ່ນເວົ້າກໍພໍນະ.
ເວົ້າ 13,700
ເພື່ອແຫ່ຖົງແຫ່ໄທເນາະ.
ກໍເອົາຕາມເກນຄືເກົ່າ ເພາະວ່າເຮົາເອົາໄລຍະເວລາ 5 ປີເດ້ ກໍຄືວ່າເຮົາມີສ່ຳນີ້ ເຮົາເອົາບໍ່ຫຼາຍ ມັນກໍບໍ່ໄດ້ລົດເນາະ ມັນກໍຍັງເທົ່າເກົ່ານະ. ກໍຄືວ່າຫຼາຍປິດເລີຍນະ <laughs> ລົດ ລົດດີໆນະ.
ມີແຕ່ວ່າເບິ່ງຫັ້ນແຫຼະ ບັດນີ້ກໍນະເນາະ ບໍ່ວຽງງວດເພິ່ນຄັດທຸກເດືອນ ກໍພໍແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ເອົາ ລົມພີ່ນ້ອງເອີຍ ເດືອນທຸກເດືອນຕາມທີ່ວ່າເພິ່ນນັ້ນໄວ້
ໄດ້ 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 ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ນະ ຕັ້ງໃຈສູ້ໆ ບາດນີ້
ໂດຍ ໂດຍ ເອົາ
ລົມກະແຮງຄັກພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໂຕເນາະ ຄູ່ເນາະ
ເນາະ ບ່າວຊາລີ.
ມື້ນີ້ໄປຫາທາງເອື້ອຍແຕວມື້ນີ້ ແຕ່ເຊົ້າ ແມ່ນ ເອື້ອຍແຕວເພິ່ນ
ເອົາ ມື້ອື່ນຄືວ່າແຫຼະ
ຍັງຢູ່ ກຳລັງຂຶ້ນຫຼັງງາຕີ
ມາຍິນດີນຳ
ຫຼັງໂຄ້ງຫຼັງຄາ
ເນາະ
ມື້ອື່ນບໍ່? ໂດຍ ໂດຍ
ເນາະ
ຊິມາຍິນດີນຳພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ມື້ນີ້ມາເບິ່ງລົດງາມເລີຍທາງວັດຈິດພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ຍ ງາມເດ້ ຢາກໄດ້ຢູ່ເນາະ. ແຕ່ໄດ້ ແຕ່ຕ້ອງບ່າວສາລີຕ້ອງໃຊ້ໜີ້ໂທລະສັບໃຫ້ເບິດກ່ອນ. <laughs> ໜີ້ໂທລະສັບຍັງບໍ່ເບິດຢູ່ພີ່ນ້ອງ. ລົດໃຫຍ່ຄືວ່າຈິດບໍ່ໄດ້ດອກເນາະ ແຕ່ເລື່ອງໃຈເຮົາກໍຢາກໄດ້ຢູ່ໄດ໋ເນາະ. ຊິມີວາສະໜາໄດ້ຄືວ່າຈິດຢູ່ບໍ່ນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ພີ່ນ້ອງເນາະ
ແປງໂຕແນ່
ປ່ຽນໃຫ້ເປັນໜ້າປີໃໝ່.
ໂອ້ ບໍ່ຕາຍ.
ເອົາໄວ້ມື້ອື່ນກໍເອົາເຂົ້າຕູ້ໄວ້ ມັນຂຽວ
ເດີ. ໂອ້ຍ ມີແຕ່
ເອົາ ພີ່ນ້ອງເນາະ ມື້ນີ້ກໍສະແດງຄວາມຍິນດີກັບບ່າວຈິດ ອຸທຸມພອນເດີເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ຄ້ຳຄູນ ຄ້ຳຄູນ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ໄດ້ລົດໃໝ່ພີ່ນ້ອງ ພໍໄດ້ເດີນວຽກເດີນງານເນາະ ຂາຍເຄື່ອງຂາຍຂອງພີ່ນ້ອງ ທາງຮ້ານຄ້າຂອງບ່າວຈິດພີ່ນ້ອງເນາະ. ເປັນທາງເຂົ້າໝ່ອງບ້ານອັນບ່າວສາລີພີ່ນ້ອງ ຢູ່ໝ່ອງກໍມີເປັນເຮືອນບ່າວສາລີຄືກັນເນາະ ເປັນເຮືອນຂອງບ້ານເກີດເຮືອນນອນຂອງບ່າວສາລີເລີຍພີ່ນ້ອງເນາະ. ແຕ່ຍັງນ້ອຍບ່າວສາລີກໍນອນຢູ່ເຮືອນນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເນາະ. ປັດຈຸບັນນີ້ກໍນອນຢູ່ທົ່ງນາເນາະ ປຸກກັນຖຽງຢູ່ນາພີ່ນ້ອງເນາະ. ເອົາ ພີ່ນ້ອງເນາະ ກໍສຳລັບຄລິບນີ້ກໍຈະໄດ້ອຳລາໄປກ່ອນເດີພີ່ນ້ອງເນາະ. ຜິດພາດປະການໃດຂໍໂທດຂໍອະໄພພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ເບິດທຸກໆທ່ານພີ່ນ້ອງເນາະ. ໂຕ ພີ່ນ້ອງ ສະແດງຄວາມຍິນດີນຳເພື່ອນນຳພີ່ນ້ອງເນາະ ວ່າຈິດພີ່ນ້ອງເນາະ. ວ່າຈະໄດ້ກໍຢາກໄດ້ຢູ່ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ແຕ່ວ່າຕ້ອງໃຊ້ໜີ້ຄ່າໂທລະສັບກ່ອນ ເບິດກ່ອນພີ່ນ້ອງເນາະ. ໂຕ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ເອົາ ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍຈະໄດ້ລາໄປກ່ອນພີ່ນ້ອງເນາະ. ກາບຄຳວ່າສະບາຍດີເດີ ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງເນາະ.